ในวันที่แพรวพราวมีปัญหา น้องซันได้โพสต์ร่ายยาวถึงว่าที่เจ้าสาวคนสวยโดยระบุว่า แสงทองในใจเธอ หญิงสาวที่ครั้งหนึ่ง ชีวิตเคยดูสมบูรณ์แบบ เธอมีบ้าน มีพ่อแม่ มีความสุข และมีแม่เทพ ผู้เป็นแสงสว่างในชีวิต ทุกวันของวัยเด็กเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลิ่นข้าวเช้าฝีมือแม่ และรอยยิ้มที่อบอุ่นกว่าดวงอาทิตย์ บ้านหลังนั้น ที่ดินผืนนั้น คือโลกใบเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความรักและความทรงจำ จนวันหนึ่ง เวลาพาแม่เทพกลับขึ้นสวรรค์ เหลือเพียงความทรงจำที่สวยงาม และความคิดถึงที่ไม่เคยจาง ทุกครั้งที่เธอกลับมาที่เดิม ภาพวันเก่าก็ยังวนกลับมา เหมือนแม่ยังอยู่ตรงนั้น อยู่ในสายลม อยู่ในรอยยิ้ม และอยู่ในหัวใจของเธอเสมอ เธอเรียนรู้ว่า ชีวิตคนเรา เกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดา คือหัวใจที่ยังยิ้มได้แม้ผ่านการสูญเสีย วันนี้ แพรวพราวเติบโตขึ้น จากลูกสาวคนหนึ่ง กลายเป็นผู้นำที่มีแสงในตัวเอง เธอสร้างงาน สร้างคน และสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน และวันนี้ เธอกลายเป็นแม่คนอย่างเต็มตัว เธอได้เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่อย่างแท้จริง เข้าใจแล้วว่า ความรักของแม่ไม่มีวันหมดอายุ มันเป็นรักที่อยู่ในทุกลมหายใจ แม้วันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ทุกครั้งที่เธอกอดลูก เธอจะรู้สึกถึงอ้อมแขนของแม่เทพในวันวาน และทุกครั้งที่เธอยิ้มให้ลูก เธอกำลังส่งต่อรอยยิ้มของแม่ให้โลกใบนี้สว่างขึ้นอีกครั้ง อย่ากลัววันเก่า เพราะมันคือเหตุผลที่ทำให้เธอเข้มแข็งในวันนี้ จงภูมิใจในรากเหง้าที่เธอยืนอยู่ และยิ้มให้กับฟ้าที่แม่มองลงมา เพราะแม้แสงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า แต่แสงทองของแพรวพราวจะยังสว่างอยู่เสมอ ต่อมาแพรวพราวได้มาแชร์โพสต์ของแฟนหนุ่ม ฉันสู้สุดหัวใจที่มรดกบรรพบุรุษแผ่นดินของแม่ เราแฟนๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ให้กำลังใจรัวๆ